ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะขอเชิญเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ ค่ะมีเขาอยู่หนูก็เล่นค่ะ เราติดโจ๊กเลยค่ะเมื่อกี้
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทำเอานักร้องหมอลำชื่อดังใหม่พัชรีเหลืออดออกมาประกาศลั่นกลางเวทีอย่างดุเดือด ถ้ามีเขาอยู่จะไม่เล่นคอนเสิร์ต เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะขอเชิญเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ เจ้าหน้าที่อยู่ไหนคะ เชิญหน่อยค่ะ เจ้าหน้าที่ค่ะเดินไปแล้วค่ะใส่เสื้อสีทางเดินไปแล้วค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ จับไปคืนรถในหนูด้วยค่ะ ถ้ามีเขาอยู่หนูก็เล่นค่ะ
เจ้าก็บ่อยู่ดีๆเนาะไอ้เอ้ย
มันบ่เป็นการดึงค่ะว่างันเหมือนเราจะคุกคามใหม่นะคะ เราติดโจ๊กเลยค่ะเมื่อกี้ การให้ที่ดีคือการให้เกียรตินะคะ ถ้าเป็นเมาอีหลีกับกินขี้กูเบิ้ง กินขี้ได้กูจึงคอยว่ามันเมาอีหลี โอ้ยเสียหายหลายแสน ปอบมึงเอ้ย ผู้ดีๆจะเป็นตายที่แตกยังนอสังว่าเอาปกติมันตายแค่ซุ่มดีๆเถอะ น้องพี่น้อง อารมณ์เสียเบิดพ่อใช้หรือว่าหัน ฮะจำไปเด้อบัดที่นี่ ดึงผู้ใดมาดึงยังมาดึงใบปัชรี เพราะว่าใบปัชรีมันใจใจอยู่แล้ว ร้องเพลงให้ฟังมวนๆบ่มัก เว้ยกูบ่เมาจะซื้อได้หนิวะเนี่ย เอาเหล่ามากินกันน่ะ กินเหล่ามาเมาแล้วเตะปากคนมันกันน่ะมือเนี่ย
ตัว
แม่ มันจะมาเล่นกับใบพัชรีเถอะมึงมาจูบมึงมึงสั่งมันล้อเล่นกับระบบเถอะ อ้าวจำไว้เด้อผู้ใดเมาแล้วมาดึงแขนกูมันกูสิประกอบซับหน้าผากมันมึง ไปกันต่อกันเขาสิ
ซึ่งการคุกคามศิลปินนักร้องหน้าเวทีคอนเสิร์ตเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักและไม่ควรทำอย่างยิ่ง ถ้าคุณรักและชื่นชอบศิลปินคนไหน การให้เกียรติคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ